เส้นทางรักอาเล็กโบ ความสุขที่เรียบง่าย แต่โคตรพิเศษ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องเรื่องราวความรักของคู่รักดาราที่มาแรงและน่ารักที่สุดคู่หนึ่งในวงการ นั่นก็คืออาเล็ก ธีรเดชและโบว์ เมลดานั่นเองค่ะ ความรักของคู่นี้เป็นยังไง ทำไมถึงได้เป็นขวัญใจของใครหลาย ๆ คน เราไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ หากจะพูดถึงคู่รักดาราที่มีเคมีลงตัวและเป็นธรรมชาติที่สุดในตอนนี้ ชื่อของอาเล็ก ธีรเดชและโบว์ เมลดา ต้องผุดขึ้นมาเป็นอันดับต้น ๆ เลยค่ะ ทั้งสองคนต่างมีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ดึงดูดใจแฟน ๆ อยู่แล้ว แต่พอมาอยู่ด้วยกัน กลับยิ่งเสริมความน่ารักและสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนที่ได้เห็น การเปิดเผยความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ก็เริ่มต้นขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้มีปาร์ตี้ประกาศใหญ่โต แต่เป็นการยอมรับจากปากของทั้งสองคนอย่างตรงไปตรงมา หลังจากที่สื่อและแฟน ๆ ต่างจับตาดูความสัมพันธ์ของพวกเขาว่าพักใหญ่ ซึ่งการยอมรับในครั้งนั้น ก็ทำให้แฟนคลับที่เชียร์มาตั้งแต่ต้น ได้เฮกันลั่นเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการอาเล็กและโบก็ไม่เคยทำให้แฟน ๆ ผิดหวังเลยค่ะ โมเมนต์น่ารักน่ารักหวานๆ มีให้เห็นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะผ่านภาพถ่ายในทริปพักผ่อนต่างประเทศ หรือแม้แต่รูปคู่แบบสบายๆ ในวันว่างๆ แคปชั่นที่โพสต์ลงโซเชียลมีเดียก็มักจะเต็มไปด้วยความขี้เล่นและหยอกล้อกันตามประสาคนรักทำให้เห็นถึงความสำคัญที่แท้จริง ไม่ได้ปรุงแต่ง และที่สำคัญที่สุดคือ ความเข้าขากันในแบบที่หาได้ยาก ทั้งคู่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่ลงล็อกกันอย่างสมบูรณ์แบบ ต่างฝ่ายต่างเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่เมื่ออยู่ด้วยกัน ความสนุกสนาน ความเฮฮา และเสียงหัวเราะ จึงกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ความรักของพวกเขามีชีวิตชีวาอยู่เสมอ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ความรักของอาเล็กและโบน่าประทับใจคือ การที่ทั้งคู่เป็นมากกว่าคนรัก แต่ยังเป็นเหมือนเพื่อนสนิทที่พร้อมจะแกล้งกันได้ทุกเมื่อหลายครั้ง ที่เราได้เห็นอาเล็กแกล้งโบ หรือโบแซวกลับอาเล็กอย่างไม่ลดละ แต่ทั้งหมดก็เกิดขึ้นบนพื้นฐานของความรัก และความเข้าใจที่แน่นแฟ้น นั่นแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของพวกเขามีความยืดหยุ่นและมีอารมณ์ขุ่นที่เข้ากันได้เยี่ยมยอด นอกจากนี้ทั้งคู่ยังเป็นแรงสนับสนุนที่สำคัญให้กันและกันในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานในวงการ หรือเรื่องส่วนตัวที่ต้องเผชิญ การได้มีคนที่เข้าใจและพร้อมจะเดินเคียงข้างกันไปในทุกสถานการณ์ นับว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่าอย่างยิ่งในความสัมพันธ์ เคล็ดลับความรักของคู่นี้ที่ทำให้ความสัมพันธ์ยืนยาวและแข็งแกร่ง อาจไม่ใช่เรื่องของพิธีกรรมที่ซับซ้อน แต่คือการสร้างความสุขจากสิ่งเล็กๆ รอบตัว ความเรียบง่าย ความจริงใจ และการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของอีกฝ่ายเป็นหัวใจสำคัญ ทั้งคู่ใช้ชีวิตแบบเป็นกันเอง ไม่ได้มีภาพลักษณ์ที่ต้องรักษาอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญคือมีไลฟ์สไตล์ที่สอดคล้องกัน ไม่ว่าจะเป็นการชอบท่องเที่ยว การทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือแม้แต่การใช้เวลาว่างอยู่ด้วยกันอย่างสบายๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยที่หล่อหลอมให้ความสัมพันธ์ของอาเล็กและโบ มีความผูกพันที่ลึกซึ้ง และเต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ ที่สร้างร่วมกัน ความรักของอเล็กและโบจึงเป็นภาพสะท้อนที่สวยงาม ของความสัมพันธ์ที่แท้จริงที่ไม่ได้วัดกันที่ความหวือหวา หรือการแสดงออกที่ยิ่งใหญ่ แต่คือการอยู่เคียงข้างกันในทุกๆวัน แบ่งปันความสุข ความทุกข์ และสร้างเสียงหัวเราะให้กันและกันเสมอ พวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความสุขที่เรียบง่ายนี่แหละ คือความพิเศษที่สุด และความรักของคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักในวงการบันเทิง ที่แฟนๆ ต่างเฝ้ารอคอยข่าวดีในอนาคตอยู่เสมอค่ะ